ครับมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับนักกีฬา e-sport อาชีพนะครับอันนี้ก็ถ้าได้เห็นบทนี้แน่นอนว่าจะจบหลักสูตรละ10บทเรียนนะครับซึ่งบทเรียนสุดท้ายแน่นอนนะฮะนักกีฬาต้องรู้นะครับไม่รู้ไม่ได้นอกจากการฝึกซ้อมและก็การเล่นเกมแล้วต่างๆแล้วที่เราต้องรู้ต่างๆรู้ไปหมดแล้วนะครับว่าจะเป็นร่างกายนะครับเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของแผนกลยุทธ์ต่างๆเป็นเรื่องของการวางตารางชีวิตต่างๆที่นักกีฬา e-sport ต้องทำให้ได้นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับนักกีฬา e-sport จะมีความรู้กันอยู่แล้วไม่มากก็น้อยนะครับนั่นคือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นักกีฬา e-sport ต้องรู้นะครับเพื่อความได้เปรียบต่างๆนะครับซึ่งปกติแต่ก่อนผมบอกเลยว่านักกีฬา e-sport หรือว่าคนเล่นเกมทั่วไปนะครับจะชำนาญด้านนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่นเกมประเภทเกมคอมพิวเตอร์กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ล่าสุดเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่จะไปเล่นกันที่เกม mobile หรือมือถือกันเป็นส่วนมากแล้วนะครับซึ่งเกมที่ได้รับความนิยมในบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมมือถือทั้งหมดสาเหตุง่ายๆฮะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับก็คือทุกคนมีนะครับแล้วสามารถพกพาสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้กระทั่งตอนตื่นนอนหรือตอนก่อนนอนนะครับเลยทำให้ตัวเกม mobile เนี่ยได้รับความนิยมนะครับทำให้คนเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะห่างหายในเรื่องของเกมคอมพิวเตอร์กันไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้ว พอพูดถึงเทคโนโลยีนะครับคนเขาก็จะมักจะพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับซึ่งตัว คอมพิวเตอร์ต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเราไปดูที่ระบบของฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับฮาร์ดแวร์ก็มีอะไรบ้างฮาร์ดแวร์ก็เป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นนั่นเองนะคิดง่ายๆฮาร์ดแวร์คือพวกการ์ดจอนะพวกแรมนะครับ power supply อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เป็นฮาร์ดแวร์หมดนะครับก็ อยู่ที่เราเลือกใช้ในคอมก็คือมีสเปคที่ต่างกันนะครับ Core i7 อะไรก็แต่ก็พวกนี้จะอัปเดตกันไปตามยุคสมัยนะครับมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆกราฟิกก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมกันราคา นะครับหมายติดที่ปากเลยพร้อมกันราคานะครับอาจจะเป็นเรื่องของราคาที่อัพขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนนะครับมีตัวที่ดีกว่ามันก็ราคามันต้องขึ้นตามวันนี้มันทำให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับซึ่งจริงๆก็ ไม่ว่าจะเป็นแรมอะไรก็ดีนะครับเหมือนเมนบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับราคาเพราะบางทีนะฮะการใช้งานของการเป็นสายคนเล่นเกมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสูงนะครับสเปคไม่จำเป็นต้องสูงขนาดเป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นเรือธงหรือรุ่นท็อปของแต่ละค่ายก็ได้นะครับเอาแค่พอเล่นก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นนะฮะก็เอาเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วเกมไม่กระตุกหรือแม้กระทั่งที่ตัวของสเปคเกมต้องการก็เพียงพอแล้วสำหรับการแข่งขัน e-sport นะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะฮะซอฟต์แวร์ก็เป็นพวก อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าลงในเกมหรือเป็นแอปพลิเคชันนะครับลงเป็นโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับที่เราแม้กระทั่งตัวเกมเองนะครับเกมทุกเกมก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งนะครับทุก client เลยนะครับเป็นซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับก็สามารถช่วยได้นะครับเรื่องซอฟต์แวร์การสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น Discord นะครับซอฟต์แวร์การถ่ายทอดสด OBS หรือว่าXSplit นะครับหรือว่า TeamSpeak อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับทีนี้พวกซอฟต์แวร์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอัปเดต ทุกอย่างให้อยู่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับทีนี้ มาถึงหัวใจหลักตัวหนึ่งนะครับที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับของสายคนเล่นเกมนะครับแล้วก็โลกยุคดิจิตอลสมัยนี้นั่นก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะฮะอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นหัวใจนะครับดวงใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับวงการ e-sport นะฮะเพราะว่าเราจะเล่นเกมที่ เสถียรหรือไม่เสถียรเล่นเกม lag หรือไม่ lag นะครับอยู่ที่อินเทอร์เน็ตล้วนๆนะฮะเครื่องส่วนเครื่องนะฮะเครื่องกระตุกส่วนเครื่องกระตุกนะฮะแต่ว่าการ network ระบบ network เนี่ยมันทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยดีหรือไม่ดีนะเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตมีผลอย่างมากเราต้องเลือกอินเทอร์เน็ตที่เจ้าที่มีเครือข่ายที่มีความเสถียรสูงนะครับเลือก ISP อะไรต่างๆนะครับเลือกอินเทอร์เน็ตที่เหมาะกับพื้นที่ด้วยนะฮะก็พยายามศึกษาเรื่องของแพ็กเกจต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับการเล่นถ้าเราเล่น Home Use อยู่ที่บ้านเครื่องเดียวนั่นเครื่องเดียวก็อยู่ที่แพ็กเกจอาจจะ300/300ก็ได้แล้วนะครับหรือว่า100แค่100เมกก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวงแลนนะครับก็อาจจะเป็นที่ขั้นต่ำอยู่ที่300นะครับ300/300 500/500นะครับแต่ว่าถ้าเข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าจัดการแข่งขันอะไรต่างๆก็อย่างน้อย 1000/1000นะครับที่สำคัญนะฮะอินเทอร์เน็ตสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับหรือการสตรีมมิ่งอะไรต่างๆควรแยกสายนะครับถ้าเป็นอยู่ที่บ้านอ่ะเส้นเดียวกันไม่ติดนะฮะระหว่างถ่ายทอดสดด้วยเล่นด้วยนะฮะแต่ว่ากรณีที่เป็นงานอีเวนต์หรือว่าเป็นการแข่งขันนะฮะควรจะแยกเส้นให้ชัดเจนนะครับว่าเส้นสำหรับการสตรีมมิ่ง1เส้นนะครับหรือเส้นสำหรับการแข่งขัน e-sport 1เส้นต้องแยกกันไม่งั้นจะเป็นการดึงกันนะครับซึ่งมันจะทำให้ ping ขึ้นนะครับ ping ขึ้นมันเกิดจากการเขาเรียกว่าดึงกันนะครับซึ่งตัว ping เนี้ย ที่นิ่งๆเลยนะครับ50 millisec นะครับ50 millisec ถือว่าเป็น ping ที่กำลังสวยเลยนะครับสามารถเล่นเกมได้นะครับเต็มที่ก็อาจจะขึ้น100นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ควรถึงประมาณเลข3ตัวนะครับเอาเลข2ตัวก็สวยนะครับแต่บางเกมก็อาจจะ ping หลอกนิดนึงนะครับตัวแดงๆขึ้นมาแต่เล่นได้ก็มีเยอะแยะให้เห็นต่อไปนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกอินเทอร์เน็ตได้นะครับเอาให้พอเหมาะนะครับจ่ายแพ็กเกจที่คุ้มค่ากับการเล่นของเราให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้างนะครับเมาส์คีย์บอร์ด นะครับหูฟัง ไมโครโฟนอะไรต่างๆพวกนี้จัดว่าเป็นอุปกรณ์เสริมทั้งหมดนะครับก็ แม้กระทั่งเก้าอี้นะครับโต๊ะ gaming ต่างๆนี่คืออุปกรณ์เสริมนะฮะเลือกในสิ่งที่เราใช้งานได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้พอเหมาะนะครับเก้าอี้ถามว่าจำเป็นไหมถ้ามีตังค์จัดได้คือจัดนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสรีระของการนั่งแต่ถ้าไม่มีก็เป็นเก้าอี้ธรรมดาก็ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับส่วนเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังตอนนี้ก็ราคาถูกๆมีเยอะนะครับที่เล่นได้แล้วก็สามารถแข่งขันได้มีเยอะนะครับคุณภาพดีด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ตามประสิทธิภาพนะครับตามให้เหมาะเมาส์ก็ต้องเหมาะกับมือนะครับคีย์บอร์ดก็ให้เหมาะกับสภาพพื้นที่นะครับสภาพโต๊ะนะครับโต๊ะกว้างรวมถึงแผ่นรองเมาส์นะฮะบางทีเดี๋ยวนี้แผ่นรองเมาส์ใหญ่ละนะครับสามารถครอบคลุมได้ทั้งโต๊ะนะครับหรือว่าจะเอาแค่แผ่นเล็กๆก็ได้ตามสะดวกแล้วก็ตามกระเป๋าเงินด้วยนะครับที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเทคโนโลยีทุกอย่างให้ทันสมัยนะครับพวกอัปเดตต่างๆนะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดตต่างๆแม้กระทั่งอัปเดต Windows นะก็ต้องอัปเดตให้ได้นะครับอัปเดตให้ตลอดแล้วก็ระหว่างการแข่งขัน e-sport สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการอัปเดตนะฮะว่า อัปเดตให้พร้อมสำหรับแข่งขันนะครับกรณีที่แข่งขันให้ปิดอัปเดตทุกอย่างไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ระหว่างการแข่งเกิดเขาเรียกว่า auto update นะครับเป็นการเด้งขึ้นมาแล้วเกมมันหลุดได้นะครับนี่ก็สำคัญเลยนะเพราะนั้นตัวของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ถ้าเรารู้ไว้นะครับและก้าวทันมันเสมอนะครับเราสามารถ ใช้เทคโนโลยีประโยชน์กับการฝึกซ้อมของเราได้อย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เรื่อง แอปพลิเคชันทางด้านการสื่อสารต่างๆหรือแม้แอปพลิเคชันการถ่ายทอดสด ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับถ้าเราเรียนรู้แล้วสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้มันจะมีผลแล้วก็มีประสิทธิภาพในการซ้อมและการแข่งขันของเราได้มากที่สุดครับ